สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ณคลองวาฬ วันนี้เรามาทำอะไรคะ วันนี้เราจะมากินบุฟเฟ่อาหารทะเล
อืม
วันนี้กินไม่อั้นค่ะบุฟเฟ่
กินอะไรครับ
กินกุ้ง วันนี้จะมากินกุ้งนะคะ เป็นบุฟเฟ่
อืม
วันนี้กะ
ราคา กะ
กี่ตัว
10 ตัวเป็นไงล่ะ
10 กุ้งเลยเหรอ
20 ตัวกลับบ้านเถอะ
10 ตัวเอาให้คุ้ม
ตัวละ99 บาทเพราะว่าในตกในราคาเท่าไหร่เอ่ย
ตัวละ 99 บาท บุฟเฟ่ราคาท่านละ 999 บาทนะคะ แต่ว่าก่อนจะมาแนะนำเป็นการเข้าไปจองคิวผ่านตัวแอป Hungry แอปอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้
ฮังกี้ฮับ
Hungry หาเบอร์
เดี๋ยวยังไงก็โชว์ใน
อยู่ที่ข้าง ล่าง
Hungry Hub
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวลิงก์เราจะฝากไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันค่ะ
โอ้ยไปไปเถอะ
มาด้านในเลยครับพี่ลี
เข้ามาด้านในเขาให้โชว์ booking ที่เราจอง
คือถ้าวันนี้ไม่มีที่หาว่ากัน
1122579ใช่ไหมที่พี่ส่งให้
เจอยัง booking
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอราคา
ให้น้องสาวจองให้
อ๋อให้น้องสาว
ถ้ามันไม่มีหลายเลขอะ
ไม่รู้เอาตัวไหนอะนี่ไหม booking confirm นี่ไหม
อ๋อใช่ถูกแล้ว
นี่มันจะมีเป็น
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ๋อจองแล้วโอเค
ไม่ได้จองเอง
ให้เขาจองให้
มีเลยค่ะจองให้
ก็อันนี้บอกเลย3,200 ท่าน ชั้นบนชั้นสอง
ไม่เหรอ
พี่บีมนั่งตรงนี้แหละ เอามาอย่างละหนึ่งกันก็ได้เราจะได้ดูไฟว่าอะไร
เข้ามาปุ๊บ นี่เราจะมีเมนูอาหาร หน้าแรก
ที่โชว์หน้าแรกอยู่ตรงนี้
งงไปหมด
นี่
โอ้ยน่ากินอยู่นะ
อันนี้ตัวเด่นอยู่ตรงนี้
ผัดเหรอ
นี่
อ๋อ
ที่
เห็นชี้ผัดนึกว่าผัดไม่ใช่เหรอ
มากินผักนะ
กินผักกินผัก
ครับลูกค้าอย่าลืมใส่เบอร์โทรแล้วก็เขียนจำนวนคนด้วยนะครับ
ได้ครับ อันนี้เป็น list นะครับ
ต่อไปก็จะเป็นเงื่อนไขการทานบุฟเฟ่ต์นี่ทานไม่หมดยังไงอะไรยังไงอยู่ แต่เราทานหมดอยู่แล้วค่ะ10 10 10
พี่กี้เป็นคนเลือกนะ
10 จานเลยเหรอโอ้
คือ10
อันนี้เป็นเงื่อนไขรับประทานบุฟเฟ่ต์นะคะ กุ้งมาห้าครับ
หอยตลับ วันนี้ไม่มีหอยนางรมหอยนางรมแดกไป
ใช่ หอยนางรมบอกแล้วไม่
โทรบอกสามมาก่อนนะสามเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือน้ำอะไรอ่ะนี่น้ำอะไรอ่ะ
อืม อันนี้น้ำเก๊กฮวยครับ
ขวดสวยเนาะ
ขวดสวยบรรจุภัณฑ์ดี
เป็น
เออ
แล้วก็สั่งข้าว
สีเหลือง
อันนี้น้ำเป๊ปซี่
โค้กเหอะ
อันนี้โค้ก แล้วก็มีน้ำเปล่านะครับมีให้เลือกสามอย่าง
อันนี้ข้าวผัด อ๋อ ข้าวมันจะเยอะไหม
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ให้เลือกสามแบบ
เอาข้าวมาสักหนึ่งไหม
พี่กำลังคุยอยู่นี่ปะ
ไม่มีมารยาทเลยเราอ่ะ
สะกดยังไงอะ
อ๋อข้าวเท่าไหร่นะ
ข้าวเอาข้าวผัดปูมาสักหนึ่งก่อน
อ่า
คุย
มันเหมือนกันนะ
หนึ่งหนึ่ง
คุยกับเขาหน่อยเดี๋ยวเขาเสียใจ
ร้องไห้แล้วนะกลับบ้านแล้วนะ น้ำพริกกุ้งสดยังไม่ได้หล่นเนื้อปูเลย
น้ำสมุนไพรก็มีกระเจี๊ยบเก๊กฮวย เออที่จำได้นะเขาบอกมา
ทำไม่ได้
พี่จำได้เมนูยูฮันจิกอะ
ใช่ไม่มันมีเขียนว่าน้ำสมุนไพร
ไม่ อันนี้
อ๋อน้ำ
อยู่นี่
น้ำ
สมุนไพรอ๋อโอเค
พี่กี้จะเอาอะไรอีก
ฉันจะเอาเนี่ยเอากุ้งแช่น้ำปลาดีกว่าใช่ไหมสองขวด กุ้งแช่น้ำปลาเอาไหมใครเอากุ้งแช่น้ำปลาบ้าง
ปูถอดเสื้อคือปูไม่ต้องแกะแล้ว
ใช่
เลิศสุด
กุ้งแช่น้ำปลาไหม
นี่น้ำพริกสดกุ้งนี่ก็อยู่นี่
กุ้งแช่น้ำปลา
อันนี้เอากุ้งแช่น้ำปลามาสองน้ำหล่นเนื้อปูอ่อน
อันนี้คือหลน
หล่นมันจะกินเป็นประมาณนี้
หล่นนะพี่เพื่อนไม่เคยกินหล่น
อร่อยมาก
หล่นเนี่ย
อร่อยอร่อยมันจะหวานติดหวานนิดนึงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หล่นนะกี้
ลนแล้วตอนนี้กูเนี่ยลน
ติดหวาน อ่ะฝาก
กดดันนะ ยำสามไข่กินอะไรยำสามไข่
ดูอะไรอ่ะ
นี่ของมาแล้วบางส่วนบางส่วนเดี๋ยวเรามาชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน
ได้ครับ
น้ำลายไหล ซีฟู้ดจริง
<laughs> อร่อยไหมครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดป่ะ
ๆอร่อยซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดป่ะ
เน้นดี
เน้น
อาหารว่าโอเคนะ
ใช่
อืม
ซีฟู้ดแต่ร
เดี๋ยวเราตัวเด่นก่อน
อนางเอกก่อนนางเอกยังไม่มา
เรานางเอกกุ้ง
นายยังไม่มา
กุ้งเผากุ้งเผา
กุ้งเผา ไม่สั่งปลานะกูกินไม่หมด
ตัวเด่น
มีอะไรนะปลากระพง
มีกระพงทอดน้ำปลา
ใช่ไม่สั่งนะ
ไม่สั่งนะ
กูกินไม่หมด
กูกินไม่หมด กินกุ้ง กุ้ง10 ตัวเป้าหมายของเราคือกุ้ง
เมื่อกี้สั่งกี่ตัว
10
10 ตัว
สิ
เป้าหมายของเราคือกุ้ง10 ตัว
จะกินจนถึง2 ชั่วโมงเลยไหม
ใช่ครับ
กินเรื่อย
เรื่อย
กินให้สุก
ๆใช่เดี๋ยวรอดูก่อนว่ากุ้งเผาอ่ะมันรอนานหรือเปล่า พอใกล้จะหมดปุ๊บเราก็ต้องสั่งอีกรอบหนึ่ง
ๆเออ ใช่ทีเดียวอะเนาะ
ใช่ทีเดียว
เลิศนะ
เลิศมากค่ะ เดี๋ยวรอ
กินก่อนเลยกินเลย
กุ้งก่อน
กินเลย
ชิมก่อนเร็ว
จริงๆยำเหรอ
ชิมไปพลาง
น้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวเผ็ดฟันมากค่ะ
ๆชิมให้ดูหน่อยเร็ว เออ
อันนี้ยำสามไข่
ยำอะไรนะ
มีไข่สามไข่ไข่ปู ไข่ปลาริวกิวใช่ไหมที่เขาเรียกอ่ะแล้วก็ไข่อะไรเนี่ย
ไข่ปลาริกิว
ไข่ปลาไข่แมงดา
เอาไข่แมงดา พี่ตี้ลองกินอันนี้นะ
อืม
อันนี้มาจากดัตนะดัตช์
จากอะไรนะ
นัตเตอร์
อืม
อร่อยไหม
ข้าวก่อน
หอมดี
เดี๋ยวมีกินข้าว
อ๋อสุดยอดมากเลย
หิววันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ทั้งวัน
ทั้งวันกินขนมจีนมา
อร่อย พี่น้องเอาถังขยะไว้ตรงนี้ได้ไหม
ไว้ตรงกลาง
ได้
นี่ข้างล่าง
เออ
นี่
มีข้าวพี่ลิน
ปูปู
ตัวนี้
แบ่งนะ
ปู
นี่ไม่ต้องแกะมีคนแกะให้ เฮ้ยมันได้อ่ะ
อืม อื มดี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 
อะไรอีกอะไรอีก
อืม อืม นี่
เฮ้ย ฟินไหม
สดสด
ถามว่าฟินไหมเนี่ยไม่เคยตอบตรงคำถามกูเลย
เวนเวน ต้องให้นะนี่
อืมอืมอ๋อ
ปูปูปูหิมะ
<laughs> ปูเลยนะอ๋อปูดองเขาเรียกปูอะไร
ปูดอง ปูดองหิมะ
อ๋อปูดองหิมะ ได้ไหมได้ไหม
อืม
เฮ้ย
แต่ปล่อยให้มันเย็นก่อนแล้วเพราะว่ามันแช่ฟรีซมา
โอ้ยน้ำลายไหลเลยอ่ะ
มันจะมี มันจะมีเกล็ดน้ำแข็งอยู่อันเนี้ย
อ๋อ
มาเขาฟรีซมาแต่อร่อยจริง ค่ะอันนี้เป็นกุ้งคั่วพริกเกลือ เป็นกุ้งตัวใหญ่มากเลยกุ้งแม่น้ำ
เออตัวใหญ่อยู่
นี่ดูข้างใน
เออได้อยู่นะ
อ๋อไม่เละนะไม่เละนะ นี่เนื้อ
เออ ไม่คิดเลยนะ
อืม
ได้ใช่ไหม
แม่ครัวทำอร่อย
ไม่กลัว
ไม่ควรทำอะไร
แม่ครัวทำอร่อย
งงกับคำว่าไม่กลัว
อืมดูหัวหัวมัน
งง
หัวมันหัวมัน ดูหัวนี่ไม่ใช่หัวน้อง
อ๋อ
หัวน้อง
ใช่หัวน้องว่ะ
แต่ทำไมหัวน้อง
ดูผมด้วยค่ะ
<laughs> ดูหัวน้อง
หัวน้องจะหมดแล้วนะ
ผมจะหมดแล้วอร่อยอร่อย
อร่อยเพราะกินผงชูรสเยอะไงอร่อยอย่าง
อันนี้หล่นหล่นหล่น พี่จะให้น้องกินหล่นดูมือดูพี่กี้ชิมหล่นให้พี่ลินหน่อย
เออชิมหน่อยหน่อย
อันนี้เป็นหล่นปู
หนุนปู กินกับผัก
มันน่าจะเป็นเต้าเจี้ยวนะ เต้าเจี้ยวแล้วนี่เป็นเนื้อปูอยู่ขาวๆ
โอ้ย
ใช่ หวานไหม
อืมอร่อยหวาน
ใช่มันเน้นหวาน
เน้นหวาน
พี่น้องขอข้าวหน่อย อ๋อไม่เป็นไรนี่เราลืม
อันนี้
เนี่ยตัวจะกินข้าวเอง
น้ำปลา
ไม่เป็นไรนะน้องใส่มือไปเลย
ต้องแช่ปลา
กุ้งแช่น้ำปลาอย่าลืมกันเด้อ กุ้งถือว่าไซส์โอเคพอดี
พอดีค
พอดีครับ
ขอชิมหน่อยดิ ไม่เอากระเทียม กินไหม
อืม
ำอร่อยไหมโอ
อืมสดสด้
เลิศมากเลย เดี๋ยวลองเมนูเด็ดอีกรอบหนึ่ง
สดสดสด ต้มแซ่บอืมต้มแซ่บ ไม่มีช้อนกลางนะ
ขวดมาแล้วนะ
แซ่บเปรี้ยวไหม
อืมแต่
สุดยอด
หมดตัดเลี่ยนตัดเลี่ยนได้
<laughs> โอเค
อันนี้ต้มกระดูก กระดูกต้มซี่โครง
อันนี้ตัดเลี่ยน
ไม่อันนี้ ให้มันคล่องคอ
<laughs> กินของร้อน กินของร้อน
อืม อืม นี่อร่อย
ได้ด้วยได้ด้วย
อืม หมูมันร่อนดิ
สุดยอด ว้
ว้าวมา
มาแล้วค่ะนางเอก
าว
แล้ว
นางเอกนี่ นี่ไง
นางเอก มาแล้ว
กุ้งเผาตัวเป็นๆอันนี้สั่งมา10สั่งมาอีก10ที่
โอ้ยใหญ่
ดีมาก
ตัวใหญ่ใหญ่เท่าไหม
ใช่ตัวเท่าฝ่ามือเกือบละคือฝ่ามือ
ใหญ่ เทียบกับหน้า เทียบกับหน้ากิกกี้
เออ
พี่ดูมันดูมัน
หน้ากิกกี้ใหญ่กว่า
อ๋อ
ดูมันเยิ้มเลยนะ
แต่มันเยอะมาก
เยอะดี
โอ้ยมาเยอะ
เลิศ
สุดยอด
กินไม่ทันละไม่สั่นละ
ถ่ายรูปให้เราหน่อย
ไม่สั่นถ่ายรูป
ถ่ายรูปไปอีก
ถ่ายรูปคนเดียวหรือสองคน
สองคนก็ได้
แป๊บนึงสิ
ไม่กินข้าวได้ไหม เพราะเดี๋ยวหมดเดี๋ยวโดนตัด
มันไม่เยอะ
เมนมันติด
ไหนกุ้งเผาเป็นยังไงบ้าง
ที่เดี๋ยวต้องชิม
มันไม่กิน
เฮ้ยแต่น่ากินน่ากิน
เออถุงมือใส่เลย
มือใหญ่ กินได้ยัง
ของของเริ่มกินได้แล้ว
กินได้เลยไม่ถ่ายแล้วแดกดีกว่า แกะทำไม นี
นี่ตัวใหญ่อ่ยู่นะนี่โหใหญ่มาก ใหญ่มากแม่
วิธีการกินก็คือราดก่อนราด
อ๋อลาดลาดลาด
ลาก่อน
ร้อนยังร้อนเลยอ่ะร้อนรุ่ม
ร้อนระวังหน้า กี่นาทีแล้ว15 นาทีได้ไหม
15หรอ
ได้ไหม
อุ้ย ดูดิ
โอ้ย
ร้อนมาก
สุดยอดมาก
ร้อนมากหมายถึงคนกินนะร้อน
อืมอืม กุ้งร่อนมาก แต่คนร่านมาก
กุ้งแน่นมากจริง
ไม่ได้พูดนะอย่าเล่นตัวเอง
ดีอ่ะ
มันได้ใช่ไหม
อืม
ได้เลยอ่ะ
คุ้มมากเลย999
อืม ได้เลย
อืม
ไม่ได้ไม่ใช่คำว่าได้อยู่คือได้
ได้เลย
ใช่มันใช่
ดูมันดูมัน
มัน
ดูมัน
โอ้ยนิ่มมาก โอ้ย
กินแล้วเมาเลยอ่ะ
เออขับรถกลับบ้านไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้ว
นั่งแท็กซี่กลับบ้านเราทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
หาโรงแรมเลย
นอนโรงแรมก่อนแล้วพรุ่งนี้มาเอารถอ๋อโอเคได้
นอนโรงแรม นี่นี่คลุกข้าว
กินข้าวด้วยโอ้โห
คลุกข้าว
อร่อย
สุดยอดมาก
โอเคได้
โอเคมากกี้
โอเค
บอกว่า 10 ชั่วโมง
แล้ว นี่
10 ชั่วโมงเลยเหรอ
ไม่ต้องใช้ช้อนต้องใช้เลยค่ะดึงเลย
เออถุงมือก็
เอาสิ
เพื่อนๆอย่าลืมถุงมือนะ
มานะจ๊ะ
เออ
ถ้าไม่มีถุงมือกินไม่ได้กินไม่อร่อย
อ่ะอันนี้คือจะบอกว่าร้านไม่ได้ให้มานะจ๊ะ
ไม่ได้ให้เอามาเอง
เอามาเองนะจ๊ะ
ซื้อมาเอง
จะกินไม่อร่อยนะถ้าไม่มีถุงมือ
ความอร่อยไปอีกแบบนึงไง ไปล้างมือเอา
เออ
แน่นมาก
เออขอตัวไปกินก่อนนะคะ
และนี่คือขนมหวานของทางร้านจะเป็นขนมหวานเสี่ยงทายนี่ ดอกไม้ชมพูชมพูขนมลืมกลืนวาซาน ทับทิมกรอบค่ะ
เครื่องดื่ม
นี่แล้วก็สุดท้ายเฉาก๊วยนมสด
รวม
ทานเสร็จเรียบร้อยอิ่มมากเลยอ่ะเดินไม่ไหวแล้วอ่ะ
หนังท้องตึง
หนังท้องตึงหนังตาหย่อน
หน้าย่อน
หน้าไม่หย่อนค่ะหน้าตึงมากหูก็ตึงด้วยอย่าลืมนะคะเพื่อนๆมาทาน
หูตึงด้วย
ของเขาดีจริง
ให้ได้นะของเขาดีจริงๆใช่999 บาทเน็ตน้ำขนมหวาน อาหารทะเล
ๆใช่
มาก2 ชั่วโมง
ใครชอบกินกุ้งต้องมานะปูก็เลิศ
ใช่กินกุ้งกินปูกินปลา
เออใช่
เลิศหมดทุกอย่างของเขาสด
กินได้ทุกอย่างไม่เหม็นไม่คาว
ใหม่ทุก ใช่ไม่เหม็นไม่คาวเออของสดจริงๆ
เลิศ
จริงๆนะจ๊ะอย่าลืมมากันได้นะจ๊ะถ้ายังไงฝากเพื่อนๆอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะ
อ้อนไม่ไหวแล้วค่ะ
ไปก่อนนะไม่ไหวแล้วปวดท้องบ๊ายบาย